สวัสดีครับ พีเพนะผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบระหว่างแท็บเล็ตที่ราคาแตกต่างกันเกือบจะ 2 เท่าผมตัวนี้ ระหว่างตัว Xiaomi Pad 6 ซึ่งพีซื้อมาประมาณราคา 8,000 กับตัว iPad Air 6 ที่พีซื้อมาประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปด้านล่างนี้ให้ผมเป็นลิงก์เครื่องศูนย์ Thai จากศูนย์ Thai เนาะประกันศูนย์ Thai ก็มีความสบายใจในการสั่งซื้อครับ พี่จะขอแนบลิงก์เป็นลิงก์ที่พี่สั่งซื้อมาด้วยเงินของพีเองนะครับผมวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบกันว่าสเปคทั้ง 2 ตัวนี้มันจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดผม พี่จะขอพูดถึงก่อนว่า CPU ตัวนี้เป็นไงบ้างผมระหว่างตัว Mi Pad 6 ใช้ตัว CPU ของ Snapdragon 870 ในส่วน iPad Air 6 เรียกง่ายๆว่า Air 6 แล้วกันเนาะ Air 6 ใช้ตัว CPU ที่เป็น M2 ครับ ในเรื่องความเร็วของ CPU ผม M2 จะมีความเร็วที่เร็วทันใจรวดเร็วมากๆผมเพราะว่า M2 CPU คือแรงจริงครับ ถ้าเปรียบเทียบเล่นเกมทั่วไปไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ในการใช้งานทั่วไป Facebook IG ฟังเพลงต่างๆสำหรับพีไม่ได้แตกต่างกันมาก ไม่ได้แตกต่างกันคือการตัดต่อวิดีโอ การใช้งานพวกแบบฟังก์ชันในการใช้ปากกาครับ ปากกายังไง iPad ก็จะมีฟังก์ชันในการใช้งานที่ง่ายกว่าอย่างเยอะครับ ความจุทั้ง 2 รุ่นเป็นรุ่น base model ตัว Mi Pad 6 ก็คือ 128 กับแรม8 GB แล้วก็ตัวนี้ก็คือใช้ตัว 128 รุ่น base model เช่นกันผมวันนี้พี่ให้ดูว่าเฮ้ยหน้าจอทั้งคู่เป็นไงบ้าง หน้าจอของ Mi Pad 6 ก็เป็นแนวอัตราส่วนที่เป็นอัตราส่วน 16:10 นะครับผมเป็นแบบยาวๆเนาะอันนี้คือ 4:3 ครับ บางคนก็ชอบแบบนี้ บางคนก็ชอบมีผมสับพีหน้าจอทั้งคู่มีความสวยงามที่ลงตัวมากผมขนาดหน้าจอ 11 นิ้วเหมือนกันนะครับ ความยาวดูหนังฟินๆก็Mi Pad 6 ในการขีดเขียนแบบวาดรูปอะไรก็ตัว iPad Air 6 จะตอบโจทย์นะครับผมในการใช้งานเนาะลำโพงครับลำโพงของ iPad Air 6 อ่ะจะมีด้วยกันแค่ 2 ตัวนะครับผมในส่วนของตัว Mi Pad 6 จะมีลำโพงด้วยกันอยู่ 4 ตัว เป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos พี่จะขอทดสอบก่อนว่าเฮ้ยลำโพงมันจะแตกต่างกันไหมเนาะเดี๋ยวทดสอบแบบสเปคผมมันก็ไม่แตกต่างกันมากหรอก สับกล้องหลังตัว iPad ก็ประมาณที่ 12 ล้าน อันนี้ 13 ล้านนะผมสพีถือว่าสเปคกล้องมีความใกล้เคียงกันมากครับ ในส่วนกล้องหน้าตัว iPad จะทำ skin tone ของกล้องหน้าได้อย่างเหมาะสมมากกว่าครับ iPad ผมพี่รู้สึกว่า iPad นะในการทำ skin tone ของตัวกล้องอ่ะถือว่าโอเคครับ พี่จะขอทดสอบในการเปิดตัวที่เป็นลำโพงให้ดูว่าเฮ้ยลำโพงมันเป็นไงบ้างนะครับ พี่จะขอเปิดลำโพงในการทดสอบเสียงนะครับว่าทั้ง2ตัวเสียงมันเป็นไงบ้างครับนี่ครับพี่ขอเปิด Wi-Fi ก่อน นี่ครับพี่ผมจะขอตั้งตัวไมโครโฟนไว้ตรงกลางเพื่อความแฟร์นะครับนี่ครับอันนี้คือไมโครโฟนเพื่อเป็นการทดสอบเสียงว่าเฮ้ยทั้งคู่เสียงมันเป็นไงบ้างผมเนาะนี่ครับอันนี้พี่ขอปรับไมค์เพื่อทดสอบเสียงครับผมมาดูว่าลำโพงจะเป็นไงนะครับพี่ขอทดสอบในตัว Xiaomi Pad 6 ก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ปึ๊บ
Even when you feel low, you can still go.
ขอเปิดเพลงสุด เลย
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.
Mi Pad 6 บอกเลยว่าเสียงมี skin tone ของเสียงที่มันสุดมากครับเสียงเบสเสียงกลางซึ่งพีสัมผัสมารู้สึกว่าลำโพง4ตัวเสียงเบสออกมาได้อย่างชัดเจนมากเลยครับ
Go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything.
ถือว่าเสียงมีคุณภาพมากเลยครับมาดูว่าเจ้าตัว iPad Air 6 จะเป็นไงบ้างครับเสียง
Even when you feel low, you can still go.
ขอเปิดสูงสุดนะครับผม
Even when you feel slow, you can still go.
ให้ดู เลย
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the
เสียงความดังยังไงตัวMi Pad 6 ดังมากครับพี่จะขอเอาไมค์ไว้ด้านหน้าตัวเครื่องให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างเนาะอันนี้เป็นการทดสอบเสียงของ iPad Air 6 แล้วผมมาดูว่าเสียงเป็นไงนะครับ
I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain.
มาดูของเจ้า iPad ก็ถือว่าเสียงใช้ได้แหละแต่มาดูของเจ้า Mi Pad 6 นะครับผมตัวนี้นะ
Nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key.
สำหรับพีนะรู้สึกว่าเสียงทั้ง2ตัวมีคุณภาพแต่ความดังฟังเสียงชัดดูหนังฟังเพลงตัว Mi Pad 6 จะตอบโจทย์มากเลยคือเสียงบอกเลยว่าสุดยอด iPad ก็เสียงนี้ผมเสียงถือว่าใช้ได้ แต่ก็ยังไม่สู้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ คืองดดราม่าผม พี่รู้สึกว่า Mi Pad 6 เสียงจะดีกว่าตัว iPad Air 6 นะครับ แต่คุณภาพเสียงก็สูสีกันครับ อันนี้เป็นลำโพง 4 ตัว Dolby Atmos อันนี้ลำโพง 2 ตัวนะครับ นี่มาดูว่าในการชมวิดีโอจะเป็นไงบ้างครับ พี่จะขอเปิดวิดีโอเป็นแบบ 4K ผมว่ามัน support หน้าจอมากน้อยเพียงใดครับผม พี่ขอพิมพ์ก่อน นี่ครับปึ๊บ เดี๋ยวพี่ขอทำการ เปิดตัว 4K พิมพ์เหมือนกันนะครับผมนี่ครับ ทดสอบว่าสีสันเป็นไงบ้างเนาะของหน้าจอครับ พี่ขอเปิดหน้าจอสูงสุดทั้งคู่ผมเพื่อความแฟร์ นี่ ครับ อันนี้คือหน้าจอเห็นไหมครับว่าสามารถ support HDR คือปรับเป็น 4K HDR ได้ ซึ่งบอกเลยว่าสุดมากนี่ครับ ปรับ 4K HDR 60 เฟรมได้ ในส่วน iPad Air 6 นี่ครับ support ในการปรับเป็น 4K HDR ได้เช่นกันนะครับผมทั้ง 2 ตัวปรับได้สูสีเลยมาดูว่าสีสันจะเป็นไงบ้างนะครับ พี่ขอย้อนกลับเลยนี่ครับ เปิดให้ดูเลยปึ๊บ นี่ ครับมาดูว่าสีสันขอขยายเต็มครับผม เต็มจอนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าโหทั้งคู่สีสันออกมาได้อย่างสวยสดงดงามมากๆเลยครับ สีอย่างแจ่มมาก โอ้สีแจ่มมาก คือเอาตรงนะ iPad ก็เป็นสีที่สบายตัว Xiaomi จะเป็น feel เหมือนอารมณ์เหมือนดูหนังครับ นี่ ถือว่าหน้าจอสีสันทั้งคู่มีความสวยงามที่ลงตัวมากครับ ถือว่าหน้าจอ 10 นิ้วทั้งคู่ สุดยอดครับ confirm เลยว่าสุดยอดทั้งคู่ครับผมตัวนี้ นี่ให้ดูครับสพีถือว่าเพียงพอมากผมในการใช้งานครับ นี่ สีสันหน้าจอดู Netflix ก็ support Netflix เป็น L1 ทั้งคู่นะผมไม่ต้องซีเรียสนะว่า Netflix ตัวไหนคือ support ผม ซึ่งหน้าจอสวยงามทั้งคู่ครับ ในส่วนในการเล่นเกมเนาะถ้าพี่ขอพูดตรงเล่นเกมครับ ถ้าจริงๆอ่ะ iPad จะเล่นเกมได้ดีกว่าเยอะครับ เพราะว่า CPU M2 ครับ มันทำงานได้อย่างดีมากอยู่แล้วแหละสำหรับตัวนี้ Snapdragon 870 นะผมตัวนี้ ซึ่งเป็น CPU ที่เล่นเกมดีอยู่แล้ว RoV ปรับสูงสุดได้ PUBG Gyro คือดีมาก แต่ถ้าเล่นจริงยังไงมันก็ไม่สู้ iPad Air 6 หรอกครับ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าราคา 8,000 เท่าขนาดนี้ สามารถสู้กับ iPad Gen 9 Gen 10 ได้สบายครับผมตัวนี้นะ พูดตรงๆครับ แต่ iPad Air 6 ซึ่งจากคนอยากให้พี่มาซ้ำอยากให้ดูอยากให้พี่เปรียบเทียบเยอะมากว่า เฮ้ย Xiaomi Pad 6 กับ Air 6 เป็นไงบ้างวันนี้ พี่ให้ดูเลยว่าเป็นแบบนี้แหละครับผม ในการใช้ผมฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอผม ทุกนี่มันสามารถใช้ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอได้อย่างง่ายดายครับ เช่นพี่ทำการให้ผมดูรูปภาพเนาะแบบนี้เนาะ ครับพี่ก็แบ่งหน้าจอผมตัวนี้ข้อความมีข้อความไหมนี่ครับมันสามารถแบ่งหน้าจอเป็น multi window ได้ด้วย แล้วก็แบ่งหน้าจอเป็นแยกผมได้ด้วย แล้วก็ iPad นะผมเช่นกันนะผม iPad แบบนี้ปุ๊บนี่ครับแยกได้เช่นกันครับ iPad ถือว่าดีนะนี่ครับ ถือว่าสุดมากครับผมในการแยกสัพพี iPad ก็เจ๋ง อันนี้ก็เจ๋งครับ แล้วก็การแยกสามารถแบ่งได้เป็น 3 เหมือนกันนี่ครับ 1 2 แล้วก็ 3 ครับผมตัวนี้ นี่เห็นไหมครับฟังก์ชันสูสีกันมากเลยในการใช้งานครับนี่ครับ UI ก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับในการใช้งานเนาะตัวนี้เนาะมาดูว่าเฮ้ยเมนูของตัว Center นี่ครับพี่ชอบมากคล้ายๆ PC หมดครับนี่ครับมันจะมีขึ้นแบบนี้นี่ครับคล้ายๆเราย่อผมย่อได้ครับเราจะเปิดตัวนี้ซ่อนไว้เราเปิดได้หรือเปิดไลน์ก็ได้แต่ของตัว Xiaomi ก็มีผมฟังก์ชันนี้คล้ายๆกันครับนี่ครับเปิดตรงนี้นี่ครับคล้ายๆตัว Multi Window ของคอมพิวเตอร์เล็กๆอ่ะนี่ครับเปิดตรงนี้ปุ๊บ เราเปิดคารูภาพแบบนี้ เราเปิดตัวนี้อีกเปิด YouTube แบบนี้ครับคล้ายๆกันไหมเพื่อนคิดว่าคล้ายๆกันไหมครับครับเปิดตัว YouTube ปุ๊บครับ YouTube ขึ้นมาคืออารมณ์แบบคล้ายๆกันเนาะนี่ครับ คล้ายๆกันแหละนี่ครับ ก็ประมาณแบบนี้ครับฟังก์ชัน นี่เปิดได้1เปิดได้3อันหรือเปล่าประมาณ3อันนี่แหละครับผมทั้งคู่ นี่ครับพี่จะขอเปิดอีกอันนึงแล้วกันครับเปิดตัวสภาพอากาศแล้วกันได้ไหมนี่ครับเปิดได้แบบนี้มันจะประมาณแบบนี้ครับผมในการเปิดนะครับนี่ iPad ก็ถือว่าเปิดอีกรูปภาพเปิดได้อีกไหมนี่ครับเปิดได้อีกรูปภาพก็ถือว่าโอเคครับผมในการเปิด support นี่ง่ายๆครับผม นี่ครับ iPad ปุ๊บลากเข้ามา เราก็ลากเข้ามาอีกครับผม YouTube ได้ไหม นี่ได้มา3เฮ้ยได้เยอะอยู่นะสับพีอ่ะถือว่าเป็นฟังก์ชันในการใช้งานที่ง่ายครับผมแล้วก็เปรียบให้ดูวันนี้นะครับผมพี่จะขอจบคลิปพี่จะขอแนบลิงก์ในการ สั่งซื้อล่าสุดและโปรโมชั่นล่าสุดณปัจจุบันบอกเลยว่าคุ้มมากครับสำหรับกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่พี่แนบให้เพราะว่าพี่ก็ซื้อมาจากนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ